ช่วงอายุ แรกเกิดถึง 1 เดือน พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ทักษะ ท่านอนคว่ำยกศีรษะ และหันไปข้างใดข้างหนึ่งได้ วิธีประเมินทักษะ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนคว่ำบนเบาะนอน แขนทั้งสองข้างอยู่หน้าไหล่ ผู้ประเมินสังเกตเด็กยกศีรษะ ผ่าน เด็กสามารถยกศีรษะและหันไปข้างใดข้างหนึ่งได้ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญา ทักษะ มองตามถึงกึ่งกลางลำตัว อุปกรณ์ ลูกบอลผ้าสีแดง วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย ผู้ประเมินถือลูกบอลผ้าสีแดง ห่างจากหน้าเด็กประมาณ 20 เซนติเมตร ขยับลูกบอลผ้าสีแดงเพื่อกระตุ้นให้เด็กสนใจ แล้วเคลื่อนลูกบอลผ้าสีแดงช้าๆ ไปทางด้านข้างลำตัวเด็ก ข้างใดข้างหนึ่ง เคลื่อนลูกบอลผ้าสีแดง กลับมาที่จุดกึ่งกลางลำตัวเด็ก ผ่าน เด็กมองตามลูกบอลผ้าสีแดง จากด้านข้างถึงระยะกึ่งกลางลำตัวได้ พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา ทักษะ สะดุ้งหรือเคลื่อนไหวร่างกาย เมื่อได้ยินเสียงพูดระดับปกติ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 1. จัดให้เด็กอยู่ในท่านอนหงาย 2. ผู้ประเมินอยู่ห่างจากเด็กประมาณ 60 เซนติเมตร เรียกชื่อเด็กจากด้านข้างทีละข้าง ทั้งซ้ายและขวา โดยพูดเสียงดังปกติ ผ่าน เด็กแสดงการรับรู้ด้วยการกระพริบตา สะดุ้ง หรือเคลื่อนไหวร่างกาย พัฒนาการด้านการใช้ภาษา ทักษะ ส่งเสียงอ้อแอ้ วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สังเกตว่าเด็กส่งเสียงอ้อแอ้ในระหว่างทำการประเมิน หรือถามจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ผ่าน เด็กทำเสียงอ้อแอ้ได้ พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ มองจ้องหน้าได้นาน 1-2 วินาที วิธีประเมินทักษะโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ผู้ประเมิน อุ้มเด็กให้ห่างจากหน้าผู้ประเมินประมาณ 30 เซนติเมตร ยิ้มและพูดคุยกับเด็ก ผ่าน เด็กสามารถมองจ้องหน้าได้อย่างน้อย 1 วินาที